สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า หากสถานศึกษาแอบรับครูผู้สอนซึ่งยังไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูมาทำหน้าที่สอน จะได้รับโทษตามข้อใดกไก่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขอไข่ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ คอควายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ งองูต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ จอจานต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ตัวเลือกตอบทั้ง5ตัวเลือกนะครับยาวมากนะครับอาจจะอ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยนิดหนึ่งนะครับการตอบคำถามข้อนี้ก็ต้องอาศัยความจำเหมือนเดิมนะครับเนื้อหาที่จะอ่านสอบจะอยู่ในหนังสือนะครับหรือในบทกฎหมายที่เรียกว่าพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพ.ศ. 2546 ในมาตรา 46 นะครับส่วนบทลงโทษตัวนี้จะอยู่ในมาตรา 78 หรือ 79 นี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ไปดูเอานะครับรายละเอียดเนื้อหาของการนำมาตอบคำถามในข้อนี้นะครับในพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา 2546 นะครับก็ไปดาวน์โหลดนะครับหรือปริ้นมาอ่านได้เลยนะครับมีเผยแพร่อยู่หลายเว็บมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเว็บของกระทรวงศึกษาธิการเองหรือเว็บของปลัดกระทรวงพวกนี้ครับมีหมดแล้วครับเพราะมันเป็นกฎหมายพื้นฐานนะครับรวมถึงเว็บของครุสภานะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าภาพหลักอยู่แล้วในการที่จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้นะครับฉะนั้นเข้าเว็บครุสภาหรือจะเอาข้อมูลจากแหล่งจริงๆก็จะเป็นราชกิจจานุเบกษาพวกนี้ก็ได้นะครับเพราะกฎหมายที่เป็นพระราชบัญญัติเนี่ยเวลาจะใช้งานเนี่ยต้องประกาศลงในราชกิจจานุเบกษาก่อนอยู่แล้วนะครับฉะนั้นถ้าอยากได้ข้อมูลตรงๆก็ไปเจาะตรงนั้นเอานะครับอาจจะอ่านยากนิดหนึ่งเพราะมันเป็นภาษาทางกฎหมายนะครับท่านก็ต้องเอามาอ่านแล้วก็มาสรุปเองนะครับ ก็มาออกข้อสอบอะไรเองด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการทดสอบตัวเองนะ แต่ถ้ากรณีของใครไม่มีเวลาว่างไปหาข้อมูลขนาดนั้นนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับกฎหมายของเราก็จะอยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้าแล้วนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ จนถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับอาชีวศึกษานะครับสำหรับท่านที่กำลังจะไปสอบในรอบทั่วไปในวันที่ 30 มกราคม 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าไม่มีเวลาไปหาก็ จบอยู่ที่เล่มสีฟ้านะครับ ถ้าจะเอาเฉพาะข้อสอบก็เป็นเล่มสีเทานะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เนื้อหาที่ต้องเอามาอ่านสอบนะครับทำไมถึงบอกว่าต้องเอาเนื้อหามาอ่านสอบเนี่ย คือถ้าท่านไม่มีความรู้นะครับ จากการไปอ่านข้อมูลจากเนื้อหาเราเนี่ย นะครับ ท่านตอบไม่ได้แน่นอนนะครับ ท่านจะตอบแบบมั่วๆเลยด้วยซ้ำแต่ถ้าท่านที่แบบเคยไปติวมาเยอะแล้วนะครับ อ่านข้อสอบมาเยอะ ผ่าน เพจต่างๆมาเยอะนะครับ ผ่านการบอกเล่ามาเยอะนะครับ ก็อาจจะจำได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี อย่างน้อยท่านก็มีข้อมูลในการตอบนะครับ แต่ถ้าจะเอาให้ชัวร์เลยก็คือ ไปอ่านในเนื้อหาตามที่ผมบอก แล้วก็สรุปเป็นในแบบที่ท่านเข้าใจนะครับ ท่านสรุปเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้คนอื่นเข้าใจนะครับ เพราะท่านสรุปเพื่อให้ท่านเข้าใจนะครับ ดังนั้นเนี่ย <laughs> ทีมงานเราจึงไม่ทำหนังสือสรุปออกมาขายนะครับ เพราะว่ากลัวทำออกมาแล้วเนี่ยท่านจะไม่เข้าใจรายละเอียดต่างๆของมันนะครับ ท่านจะได้แค่หัวข้อ นะครับ ก็เลยจะทำเป็นเนื้อหาที่เป็นแบบอัดแน่น แล้วก็ใช้วิธีการชี้แนะว่าตรงนู้นสำคัญตรงนี้สำคัญเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นะ ฉะนั้นมาเฉลยคำตอบของข้อนี้เลยแล้วกันครับ หากสถานศึกษาแอบรับครูผู้สอน ซึ่งยังไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู มาทำหน้าที่สอนจะได้รับโทษสถานใด ท่านจะต้องเลือกตอบเป็นตัวเลือก ข้อ จอจานครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ซึ่งเป็นบทลงโทษที่อยู่ในมาตรา 79 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนนะครับ มีสถานศึกษาที่ฝ่าฝืน บทบัญญัติตามมาตรา 46 นะครับ ซึ่งเขาพูดไว้ว่านะครับ ห้ามมิให้สถานศึกษารับผู้ไม่ได้รับใบอนุญาตเข้าประกอบวิชาชีพควบคุมในสถานศึกษา นะครับ เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากครุสภา อันนี้ก็คือว่าถ้าสถานศึกษาอย่างเช่นโรงเรียนหรือวิทยาลัยใดเนี่ยนะครับ ครุสภาไม่อนุญาตให้ รับคนที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพเข้ามาเป็นครูเนี่ย แล้วท่านไปแอบรับเข้ามาเนี่ยถือว่ามีความผิดนะครับ นะ มีความผิดเลยนะครับก็ต้องได้รับโทษระหว่าง โทษจำคุกไม่เกิน3 ปีนะครับแล้วก็ปรับไม่เกิน 60,000 บาท คือตัวนี้ นะ ฉะนั้นเนี่ยหลายๆที่เนี่ยที่รับคุณครูเข้ามานะครับโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพ นะครับสถานศึกษาก็ต้องพยายามที่จะออกหนังสือ นะครับติดต่อครุสภา ให้ครูเหล่านั้นเนี่ย ได้มีหลักฐานนะครับหรือได้รับอนุญาตจากครุสภาให้ประกอบวิชาชีพ ครู นะครับในสถานศึกษาแห่งนั้นโดยไม่ผิดกฎหมายนั่นก็คือการให้ ครูเหล่านั้นเนี่ยทำเรื่องนะครับยื่นไปถึงครุสภา โดยทำเป็นหนังสือขออนุญาตประเภทที่4นะครับผมจำชื่อหนังสือไม่ได้มันยาว รู้สึกจะเป็นหนังสือขออนุญาตประกอบวิชาชีพโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะประมาณนี้นะครับ ใครที่เป็น ครูที่ไม่ได้จบสายครูมานะครับจบปริญญาตรี4 ปีมาแบบนี้แล้วมาเป็นครูอาชีวะนะครับพอท่านมาเป็นได้เนี่ยท่านต้องรีบ ไปทำเอกสารตรงนี้นะครับให้ได้นะครับ ถึงจะเป็นครูที่สมบูรณ์แบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับจริงๆถามว่าท่านผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าข้อนี้เขาบอกเลยว่า คนที่ผิดก็คือสถานศึกษานะครับฉะนั้นบางสถานศึกษาเนี่ยถ้ารับครูที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพเข้ามาเนี่ยเขาจะรีบนะครับ เรียกครูเหล่านั้นเนี่ยมาทำเรื่องนะครับกรอกเอกสารเหล่านี้แล้วก็ส่งเรื่องให้กับครุสภาโดยเร็วเพื่อให้ได้รับอนุญาตนะครับ ก็ใบตัวนี้หนังสือขออนุญาตปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพนะ ชื่อตัวนี้นะครับ มันจะมีระยะเวลาประมาณ2 ปีนะครับ ต่อการขอ1ครั้งนะครับ ฉะนั้นระหว่างที่ท่านมีใบนี้นะครับ สถานศึกษาก็พยายามจะให้ท่านไปเรียนป.บัณฑิตเพื่อให้มีใบประกอบวิชาชีพครู นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบุคคลจะปฏิบัติตนยังไงนะครับแต่ว่าโดยหลักปฏิบัติแล้วก็คือถ้าสถานศึกษาจะรับท่านมาเนี่ย นะครับคือรับมาได้แต่ต้องได้รับอนุญาตจากครุสภา ก็ต้องมีหนังสือที่ ท่านต้อง ยื่นไปขอกับครุสภาคือหนังสือขออนุญาตปฏิบัติการสอนโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพอันนี้นะครับ นะ ฉะนั้นถ้า ไม่ได้มีหนังสือตรงนี้นะครับสถานศึกษาก็อาจจะมีความผิดได้ซึ่งความผิดตรงนี้นะครับก็จะต้องได้รับโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ ก็เลยเป็นคำตอบของคำถามข้อนี้ก็คือจอจานนั่นเอง นะครับ ส่วน ในเรื่องของโทษของ ตามพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา 2546 นี้ มันจะมีตัวเลือกอยู่แค่2ตัวเลือกเท่านั้นนะครับ ที่เป็นตัวหลอก ได้ดีพอสมควรนะครับก็คือจอจานเนี่ยคือข้อเฉลยนะครับตัดไปส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือมันจะเป็นโทษ จำคุกไม่เกิน1ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับโทษตามพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาจะมีอยู่แค่2ข้อเท่านั้น นะครับคือโทษตามข้อขอไข่กับโทษตามข้อจอจาน นะครับส่วนกอไก่คอควายงองูเนี่ยมันเป็นตัวหลอก นะครับแต่โทษที่มันมีจริงๆตามพระราชบัญญัติเนี่ยก็คือขอไข่ กับจอจานนะครับ ขอไข่นี่จะเป็นในส่วนของการ ประกอบวิชาชีพควบคุมโดยไม่มี ใบอนุญาตนะครับแต่ว่าจอจานเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของมาตรา 46 แล้วก็มาตรา 56 นะครับก็คือ แสดงตนว่า มีสิทธิประกอบวิชาชีพแต่ว่าทั้งที่ตัวเองไม่มีนะครับแล้วก็สถานศึกษารับคนไม่มีใบประกอบวิชาชีพเข้ามา ปฏิบัติหน้าที่ โดยไม่ได้รับอนุญาตจากครุสภาแบบนี้แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ ถูก สั่ง เพิกถอนใบอนุญาตอยู่นะครับแต่แอบอ้างตนว่าตนเองมีความสามารถที่จะปฏิบัติการสอนได้นะครับ ฉะนั้นโทษตามพระราชบัญญัติเนี่ยมันมีอยู่แค่2ก็คือ1ปี 20,000 กับ3ปี 60,000 แต่คำถามข้อนี้นะครับก็ถามว่าสถานศึกษาเนี่ยแอบรับครูมา สอนโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยจะได้รับโทษตามข้อใดก็จะเป็นข้อจอจาน ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนี่คือที่มาที่ไปของคำตอบในข้อนี้นะครับ ฉะนั้น มีโอกาสที่จะออกข้อสอบเกือบทุกๆสนามนะครับเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของ กฎหมายเกี่ยวกับการศึกษานะครับแล้วก็พรบตัวนี้นะครับเนี่ยพรบสภาครูเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับตัวครูโดยตรงนะครับ มีโอกาสที่เขาจะถาม แต่ไม่ได้ยืนยันว่ามันจะต้องไปอยู่ในสนามสอบจริงๆ นะครับโดยเฉพาะการสอบสนามสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษารอบทั่วไปที่จะถึงนี้ในวันที่ 30 มกราคม 2565 นะครับ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการของการสมัครสอบนะครับแล้วก็ จะเป็นการประกาศรายชื่อคนมีสิทธิ์สอบภาคกภาคขแล้วก็ ประกาศสนามสอบนะครับ ฉะนั้นท่านมีเวลาเตรียมตัวอีก2เดือนเรื่องนี้ก็ควรเตรียมเอาไว้ ถ้าไม่เตรียมเนี่ย อาจจะได้รับความเสียหายได้นะครับ ฉะนั้นใครจะมายืนยันกับท่านว่ามันไม่ออกหรอกไม่ต้องมาอ่านท่านก็เชื่อหูไว้หูนะครับ อย่างแอดมินเราก็พยายามบอกทุกท่านว่าอันไหนที่มันพออ่านได้เรายังพออ่านไหวเนี่ยท่านอ่านไปเลยนะครับ ถ้าท่านอ่านท่านรู้นะครับเพราะความรู้ที่ท่านอ่านมันต้องเอาไปใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ หากท่านไปอยู่งานบุคลากรแล้วเนี่ยท่านจะต้องตระหนักถึงข้อนี้ด้วยนะครับรับคนเข้ามาแล้วก็ต้องพยายามสนับสนุนเขาให้มีใบประกอบวิชาชีพหรือมีหนังสือขออนุญาตจากครุสภาก่อน นะครับสถานศึกษาจะได้ไม่มีความผิดนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเอาจริงเอาจังเนี่ยผมว่าหลายๆสถานศึกษาเนี่ยโดน โดนโทษข้อนี้หมดนะครับ เพราะรับคนไม่มีใบประกอบจริงๆเข้ามานี่แล้วไม่ยอมทำหนังสือไปขออนุญาตเขาอีกนะครับก็กลายเป็นครูเถื่อน นะครับอยู่ในวิทยาลัยอยู่ในโรงเรียนต่างๆแบบนี้ก็มี นะครับแต่มันมีไม่เยอะนะครับเพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยได้จริงจังมากสักเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับอย่างผมเนี่ยมีโอกาสได้เจอกับ อาจารย์ที่เพิ่งมาสมัครใหม่แล้วไม่มีใบประกอบวิชาชีพเนี่ยก็พยายามบอกเขาว่าเอ้ยรีบไปขอหนังสือตรงนี้นะไม่งั้นเราจะเป็นครูเถื่อนไม่งั้นสถานศึกษาจะมีความผิดและเราอาจจะโดน อย่างงู้นอย่างนี้ไปด้วยนะครับ นะก็เป็นความรู้ที่มันสามารถไปบอกคนอื่นได้นะครับเพราะมัน ถ้าเขาเอาจริงเนี่ยก็คือโดนโทษนะครับ ก็ฝากข้อนี้นะครับตอบข้อจอจานครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ หากสถานศึกษารับครูซึ่งไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพมาปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ได้รับอนุญาตจากครุสภา นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ